พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Aurora 7 อีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เวอร์ชันภาษาไทยก็กลับมาเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนว action กราฟิกสไตล์การ์ตูนนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยจะมาจากนิทานของกริมชื่อดังหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูน้อยหมวกแดง ลาพันเซล Alice in the Wonderland ซินเดอเรลล่า และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนคนที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้น่าจะรู้สึกถึงความเกลือใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าเวอร์ชันล่าสุดนี้ เวลาเปิดกระชับปองได้เป็นตัวละครเลยนะครับ และนอกจากนี้ยังแจกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาให้อีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้เก่งมากครับ ใช้ได้ยาวๆเลยครับอาณาเขตเวทของเขานี่กว้างเอามากๆเอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผมวิธีการเล่นนั้นดูด้านซ้ายก็ได้ เราคลิกตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเขาเดินไปคุย เอ็น พี ซี ให้หรือว่าจะเปิด dungeon ให้อะไรเงี้ยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมี dungeon ท้าทายเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะนี่คือเกมเก่าแล้วคอนเทนต์มันเลยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นเนื้อเรื่องให้ดูดีกว่า ก่อนจะลงไปต่อสู้ครับเขาจะให้เราสามารถเลือกตัวละครได้สามตัวนะครับส่วนการแพ้ทางชนะทางดูด้านขวาบนได้เลยอาจจะต้องจำสัญลักษณ์นิดนึงนะครับ สำหรับการต่อสู้นะครับเขามี auto มาให้อยู่แล้วด้านล่างเห็นไหมครับสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องทำมีไม่กี่อย่างเช่นการหลบนะครับคือบางทีเราเจอบอสใช้ skill ใส่ใช่ไหมล่ะอ่ามันก็จะมี skill ที่เอาไว้ dash อะไรอย่างนี้นะครับหรือเราจะเรียกผู้ช่วยนะครับอ่าเกมนี้จะมีผู้ช่วยด้วยลงมาช่วยต่อสู้ได้เดี๋ยวกดให้ดูแป๊บหนึ่งโอ้ไม่ต้องกดแล้วมั้งเนี่ยศัตรูตายกันอย่างรวดเร็วคือตัวแจกเนี่ยมันค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะเก่งแบบเก่งมากอ่าเดี๋ยวกดให้ดูมาอย่างนี่ไงมาแล้วเห็นไหมครับเออเขาก็จะลงมานะครับแล้วก็เรียกหินนะครับเป็นห่าฝนเลยลงมาจัดการศัตรูนั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงนะฮะก็จะเป็น skill ultimate นะครับอันนี้ก็ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะมันจะสว่างขึ้นมาด้านขวาน่าจะเห็นนะครับก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับผมแค่นั้นแหละก็จะมี cutscene แล้วก็ใช้ skill ultimate อย่างรุนแรงครับแล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือ combo นั่นเองครับเกมนี้เราโจมตีบ่อยๆฮิตเยอะๆเนี่ยจะได้รับ damage bonus เพิ่มเติมด้วยและเวลาเราโดนโจมตีอ่ะ combo ไม่ลดด้วยนะเราจะต้องพยายามโจมตีให้บ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก่อนที่เกจ combo มันจะหมดนั่นเองครับโดยรวมแล้วก็เล่นไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็ชิวๆกันไปอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งเราเอาตัวละครมาได้สามตัวเราเปลี่ยนได้นะดูด้านซ้ายบนเห็นไหมครับอ่าเปลี่ยนได้เลยนะฮะอันนี้ก็เผื่อ cooldown skill ของตัวที่แล้วมันหมดไงเปลี่ยนตัวลงมาสับ skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนตัวเล่นไปอะไรกันไปได้เลยสามตัวละครนะจ๊ะแต่การเปลี่ยนตัวละครจะทำให้ combo หายไปเลยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้หกร้อยกว่าตอนนี้เหลือสี่สิบซะอย่างนั้นไม่เป็นไรงั้นเปลี่ยนตัวดีกว่าเนาะเอาตัวที่แรงที่สุดของเราเนี่ยลงมาสู้กับบอสดีกว่าแล้วบอสเนี่ยมันจะมีอ่าสองเกจใช่ป่ะเกจด้านล่างคือเหมือนกับเป็นเกราะถ้าเกราะหมดมันก็จะนิ่ง stun เป็นระยะเวลาหนึ่งครับผม โดยรวมแล้วก็เล่นไม่ยากเลยครับเน้นปล่อยบอทได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มสู้ไม่ไหวก็อาจจะต้องมากด skill บ้างอะไรบ้างเนาะ ทีนี้เรามาดูพวกระบบท้าทายกันบ้างดีกว่านะครับเอาเป็นข้างล่างก่อนข้างล่างมันจะเปิดก่อนนะครับอันแรกก็เลยคือขโมยไข่ทองอันนี้จะเป็นมินิเกมนะครับก็คือแตะที่ไก่รัวๆเพื่อให้มัน drop ไข่ทองคำออกมานั่นเองครับ ส่วนอันต่อมาแดนลับแห่งฝันอันนี้คือ dungeon ประจำวันนั่นเองครับคือเอาไว้ฟาร์มพวกทรัพยากรต่างๆอ่ะอย่างเช่นอันนี้ก็เอาไว้อัปเกรดผู้ช่วยได้อะไรได้ ในคอนเทนต์นี้จะเป็นการต่อสู้นะครับและเราก็สามารถลงได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและที่ผมตลกอยู่อย่างหนึ่งคือมันยังเคาน์ดาวอยู่เลยเมื่อกี้สาม สอง หนึ่งไปใช่ป่ะแต่ตัวละครเราเดินไปสู้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าแปลกดีอยู่เหมือนกันครับ ส่วนอันต่อมาศึกสามคน มันคือระบบ arena นั่นเองครับที่เราสามารถลงตัวละครได้สามคน และในกิจกรรมนี้เราจะลงไปพร้อมกันสามคนเลยนะครับไม่ใช่ลงมาทีละคนสลับสลับกันอีกต่อไปแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าบวกกันนัวๆครับและไม่สามารถเล่นเองได้นะครับไม่มีการปิดบอทครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับค่าพลังแล้วก็การชนะทางแพ้ทางเป็นหลักเลยครับ ส่วน arena แบบคนเดียวก็มีนะแต่ว่ามันดันแอบอยู่ด้านบนที่เป็นคำสั่งกิจกรรมนั่นเองครับแต่ขึ้นมาดูก็อย่างที่เห็นครับเพียบเลยพวกรางวงรางวัลต่างๆนะครับและ arena คนเดียวจะอยู่ตรงนี้นะครับแม่อ่านไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียว สำหรับกิจกรรมนี้สู้เองนะครับไม่ได้มีการใช้บงใช้บอทแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักตัวละครคู่ต่อสู้นะครับก็อาจจะมีการหลบหลีกได้เนาะเวลาเขาใช้ skill อะไรเงี้ยนะแต่เอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับค่าพลังอยู่ดีถ้าพลังเขาเยอะกว่าเราเยอะเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีครับผม คำถามยอดนิยมเลยคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับผมเห็นอยู่ด้านล่างนะมันมีระบบเพื่อนกับกิลนะครับผมและถ้าเกิดเรา add กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถท้าทายหรือ พี วี พี กับเขาได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้สู้กันแบบ real time นะครับจะเป็น เอ ไอ ของเพื่อนนะ โอเคทีนี้เราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับคำสั่งเปิดหนังสือนะครับ สำหรับสองตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ Pick Up นะครับซึ่งมันมีโอกาสได้ตัวละครด้วยนะครับอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆก็มีหลงมาบ้างโดยเฉพาะเป็นพวก rank เอส อาร์ นะครับแต่ว่าในตู้พวกนี้มันจะมี item อื่นๆโผล่มาด้วยนะครับจะไม่เหมือนกับตู้ที่ไม่ได้ Pick Up อ่ะถ้าเป็นตู้ที่ไม่ได้ Pick Up อย่างตู้นี้มีแต่ตัวละครล้วนๆเลยนะครับนี่เห็นไหมผมสไลด์ให้ดูเลยมีแต่ตัวละครล้วนๆครับ และก่อนนั้นเนี่ยผมเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูกันละกัน อันนี้ผมเลือกหนังสือสีทองเอาฤกษ์เอาชัยครับดูซิว่าจะมีอะไรแจ่มๆบ้างไหมโอ้โหมีสีทองมาสองใบ มารอดูเลยได้ใครบ้าง โอเคถ้าเกิดซ้ำเนี่ยเขาจะไม่แนะนำตัวนะครับอุ้ยเจ้าหญิงเงือกน้อย
人魚には全てを包み込む海の力があるのです。
โอ้โห ทรงดีครับน้องไอรีนแล้วผมจะบอกว่าร่างมืดของน้องคนเนี้ยโคตรดีเลยครับเซ็กซี่มากคนต่อไปว่าไงอ่ะซ้ำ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 คนสุดท้าย
雪の国を一緒に作りましょう。
อ้าว อันนี้ร่างมืดใช่ไหมพวกเรามาสร้างโลกแห่งหิมะน้ำแข็งกันเถอะ โอเคครับเป็นร่างมืดนั่นเองครับคือผมจะบอกว่าคีระนี่จะเป็นตัวละครที่แจกฟรีอยู่แล้วแต่ว่าเป็น rank R นะครับส่วนคนนี้เป็นร่างมืดนั่นเองนะครับโอเคก็อย่างที่เห็นครับตัวไหนซ้ำกลายเป็นเศษเกลือไปนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปอัปเกรด ส่วน rate ของเกมนี้นะครับเราสามารถดูได้ที่ด้านขวาบนเลยครับจะเห็นว่าพวก เอส เอส อาร์ เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดรวมๆกันทุกตัวละครที่มีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะเออก็โอเคอะเป็น rate ที่ค่อนข้างสูงกว่าเกมอื่นส่วน เอส เอส อาร์ นะครับก็ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีหลายคนเอามากๆไงเรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะ rate ก็ไม่ได้เค็มอะไรขนาดนั้นครับและยังมีอีกตู้หนึ่งนะครับที่ใช้กุญแจสีเงินนะครับอันนี้เขาจะให้เราเปิดฟรีวันละสิบใบเลยนะครับฟรีแบบไม่ต้องมีกุญแจก็ได้นะถ้ามีก็มาเปิดแต่ว่ามันจะได้จิ๊กซอว์เป็นหลักนะครับดู rate ด้านขวาบนได้เห็นไหมเนี่ยเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนเป็นหลักเลยครับ และมันยังมีอีกตู้หนึ่งนะครับเขาจะแจกฟรีเลยให้เราเปิดฟรีวันละสิบใบนะครับแต่ถ้าเกิดมีกุญแจเงินก็มาเปิดได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าตู้นี้จะได้เศษของตัวละครเป็นหลักเลยเห็นไหมครับไม่มีตัวละครเลยนะผมแอบส่องเรียบร้อยแล้วแถมมีไอเทมอื่นๆเข้ามาแทรกในนี้อีกด้วยครับ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาอัปเกรดตัวละครกันดีกว่าอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเมนูตัวละครเนาะก็กดอัปเกรดตรงนี้ได้ก่อนเลยอันนี้คือเหมือนกับเป็นค่าพลังรวมอะถ้าเกิดว่าตัวนี้มันถึงก็สามารถมาอัพเลเวลได้ก็จะได้รับค่าพลังเพิ่มไปอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดน้องไอรีนหน่อยกันละกันเนื่องจากน้องคนนี้ผมชอบครับก็คลิกที่รายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านขวาบนอันนี้จะเป็นตัว status นั่นแหละอันที่สองจะเป็นการอัปเกรดเลเวลก็เลือกยาได้เลยนะครับกดค้างไว้ก็ได้นะครับมันก็จะอัปเกรดได้เลยแต่ว่ามันไม่สามารถอัปเกรดเกินเลเวล ไอ ดี ของเราได้นะครับส่วนการเพิ่มดาวนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องไปหาเศษจิ๊กซอว์มาให้ครบก่อนเนาะส่วนอันต่อมาเป็น skill อ่า skill เนี่ยก็คือมันจะมีตรงนี้ครับจุดจิตเฉพาะก็คือแต้ม skill นั่นแหละมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆตันที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นเห็นเป็นยี่สิบเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมมาอัปเกรดด้วยนะครับไม่งั้นน่ะเสียดายแย่เลย ส่วนอันสุดท้ายเป็น skill พิเศษของตัวละครนะครับแต่ว่าน่าเสียดายต้องใช้เพชรในการเปิดนะครับไม่ไม่ใช่เพชรที่เราต้องเติมเงินนะมันเป็นวัสดุอีกรูปแบบหนึ่งก็หาได้จากในเกมเนี่ยแหละแต่ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่มีเฉยๆทีนี้มาดูด้านซ้ายบ้างนะครับมันจะมีระบบมิตรภาพอ่าพูดง่ายๆคือถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครเหล่านี้ด้วยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมี status ที่เพิ่มเติมขึ้นด้วยส่วนเครื่องประดับหลังอันนี้ต้องเวลห้าสิบก่อนนะครับแล้วก็จะมีแฟชั่นด้วยอ่าถ้าเกิดว่ามีแฟชั่นเอามาสวมใส่ได้ได้รับ status เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วน artifact level ห้าสิบสองถึงจะเปิดนะครับและสุดท้ายเป็นพันธะถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเหล่านี้ก็ได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน อัปเกรดอันที่สองก็ข้างๆกันเลยครับพลังแห่งแสงนะครับผมอันนี้คือจะเป็นอุปกรณ์นั่นแหละเกมนี้จะไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์รายบุคคลแต่ก็จะมาติดที่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับอ่ะเราก็คลิกดูทีละส่วนเลยถ้าเกิดว่ามีของดีกว่ามามันจะขึ้นแบบนี้อ่ะแล้วก็แตะแล้วเราก็สวมใส่ได้เลยแค่นี้แหละจบก็ไปทำให้ครบทั้งเจ็ดรายการนะครับเสร็จแล้วดูด้านบนต่อมันจะมีการเสริมแกร่งด้วยซึ่งไม่ต้องซีเรียสครับเสริมแกร่งไปได้เลยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยการตีบวกเลเวลที่เราเคยตีไว้มันจะตามไปด้วยนะครับและสุดท้ายคือการอัพขั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นการตีบวกนะบวกหนึ่งบวกสองอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีของก็กดคลิกทันทีเพิ่มได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าของไม่พอกดคลิกกวาดล้างได้เลยนะครับโคตรสะดวกครับผมไม่ต้องไปฟาร์มหาตาม dungeon คลิกเอาตรงนี้ได้เลยตัวเกมจะไปหามาให้ตราบใดที่เรายังมีพลังงานมากพอนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือภูตอัญเชิญนะครับจำตัวละครที่ออกมาช่วยปาหินให้เราได้ไหมที่มาทั่วจอเลยนั่นแหละครับเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เออแล้วเวลาจะใช้เนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าที่ด้านซ้ายด้วยนะครับนี่ไงก็คือเป็นตัวละครแรกที่เราได้เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีมาอีกนะครับเราติดตั้งได้สูงสุดสามตัวด้วยกันครับ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าของเกมนี้กันบ้างดีกว่าอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปของเรานั่นเองครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนชื่อก็ด้านบนเนาะ
じーっと見ないでくだ恥ずかしいですから。
ฉายาก็มีนะครับแถมบวก status ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีรูปลักษณ์ภายนอกก็คือตัวละครที่เดินอยู่ในเมืองนั่นแหละเรามาเปลี่ยนได้นะครับและสุดท้ายคือตั้งค่านะครับอย่างที่เห็นนะอันนี้คือเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วและภาษาไทยก็คือให้มาเปลี่ยนที่บริเวณนี้นะครับตอนต้นคลิปน่าจะพูดไปแล้วเนาะส่วนใครที่ไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเนี่ยสามารถมาล็อกอินที่ตรงนี้ก็ได้แต่มันบังคับล็อกอินไม่ใช่เหรอถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะแล้วมีคำสั่งลบบัญชีด้วยนะครับอันนี้ก็ไปลองกันเองกันแล้วกันนะครับอันนี้เขาบอกว่ากด confirm ปุ๊บข้อมูลจะหายไปทันทีนะครับส่วนอันสุดท้ายคือหมายเลขแลกเปลี่ยน item code นั่นเองครับใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันด้วยนะครับ